ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักพักนึง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราแล้วหรือยัง นั่งตามสบายวางกายให้สบายหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆหยุดทุกเรื่อง ให้รู้เรื่องเดียวคือรู้เรื่องลมหายใจเข้าออกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้ที่ลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนเราก็พยายามสูดลมหายใจยาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจเพียงแค่สูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาว สัมผัสของลมหายใจก็จะกระทบปลายจมูกได้ แรงขึ้นมีความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กายถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรารู้กายของเราเราก็รู้ให้ต่อเนื่องเวลาลมหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่ารู้อยู่ปัจจุบันธรรมคือขณะลมหายใจเข้าออก ต่อไปข้างหน้าก็รู้ลักษณะของใจรู้ความปกติของใจเวลาใจเกิดเขาปรุงแต่งเขาก็จะเกิดอาการการก่อตัว เขาจะเกิดอย่างไร ส่วนมากเขาไปแล้ว แล้วก็ส่งเสริมไปด้วย บางทีก็มีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ นี่ใจกับอาการของใจใจกับอาการของขันธ์ห้าเขารวมกัน ไอ้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนรูปไอ้ส่วนนามในตัวเขารวมกันแล้วเขาก็ปรุงแต่งส่งออกไป ถ้าไม่ใช้ปัญญาของพระพุทธองค์ยากที่จะเข้าใจ การสร้างความรู้ตัวเราต้องสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เน้นลงอยู่ที่กายของเรา รู้ไม่ทันต้นเหตุของของใจเราก็ควบคุมเอาไว้ หยุดเอาไว้เขาเรียกว่าใช้สมถะ อยู่กับลมหายใจบ้างหรือเอาคำบริกรรมเข้าไปกำกับบ้าง แล้วก็ขัดเกลา อบรมใจ คอยชี้เหตุชี้ผลคอยอบรมเขาอะไรผิดอะไรถูก จนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ใจก็จะว่างกายก็จะเบาแต่สมมติก็มีอยู่เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเราเป็นอย่างไร ทำไมพระพุทธเจ้าถึงนึกถึงท่านถึงบอกว่าไม่มีตัวไม่มีตนทั้งที่นั่งอยู่นี้ก็มีตัวมีตน ท่านว่ามีอยู่ในทางสมมุติแต่ในทางวิมุตติทางหลักธรรมแล้ว ไม่มีอะไรเลยแม้แต่ใจ ใจก็ว่างแต่ความรู้สึกรับรู้ก็มีอยู่ มันจะมองด้วยตาเนื้อไม่เห็น เราต้องให้สร้างความรู้ตัว แจงให้ออกแยกแยะให้ได้พิจารณาให้เป็น ว่าตัวใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างไร อาการของขันธ์ห้าเป็นอย่างไรวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไร ทำความเข้าใจในกายของเราให้เรียบร้อยทำไมกายของเรายังไปเกี่ยวเนื่องกับโลกธรรมอีก ยังไปเกี่ยวเนื่องกับลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาอีก ยังไปเกี่ยวเนื่องยังเป็นทาสของกิเลสอีก มันรายละเอียดมันเยอะถ้าเราไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจให้กระจ่างจริงๆก็ยากที่เขาจะยอมรับเพราะว่าเขาเกิดมานาน เขาเกิดเขาหลงถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด หลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ยังไม่พอยังเป็นทาสของกิเลสอีกกิเลสก็มีหลายชั้นหลาย ขั้นตอนอีกกิเลสหยาบกิเลสละเอียด มีมากมาย ยิ่งเจริญสติเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งค้นคว้าเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมไม่รู้จักลักษณะของสติปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างไร คำว่าทุกขณะจิตเป็นลักษณะอย่างไรใหม่ๆความรู้ตัวของเราจะพลั้งเผลอ เพราะความเคยชินเก่าๆทั้งที่ใจของเราก็เป็นบุญนั่นแหละ อยากได้บุญอยากรู้บุญอยากรู้ธรรม บางทีใจของเราก็สงบนิ่งแต่เราไม่รู้จักประคับประคองรักษาให้ได้ตลอด ไม่รู้จักทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลให้ได้ทุกเรื่อง มันก็เลย วนเวียนหลงกันอยู่อย่างนั้นหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์นี่ก็หลงในชั้นหนึ่งแล้ว กว่าเราจะมาเจริญสติเข้าไปแจงไปแยกแยะไปทำความเข้าใจอีกต้องเป็นบุคคลที่สร้างบารมีมีความเสียสละมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนฝักใฝ่สนใจ ในสิ่งที่เรารู้ในสิ่งที่เรารู้ในสิ่งที่เราทำ เราก็รู้จักขัดเกลากิเลสออกจากใจของเรา แม้แต่ความอยากความไม่อยากอยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมา ความเกิดนั่นแหละเกิดทั้งฝ่ายกุศลหรือว่าอกุศล เราต้องจัดการออกให้มันหมดเหลือตั้งแต่ปัญญาล้วนๆเอาไปใช้เอาไปทำความเข้าใจเอาไปบริหารกายบริหารใจของเราจนกว่าจะหมดลมหายใจ ก็ต้องพยายามเอานะอย่าพากันทิ้งพระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันพยายามขยันหมั่นเพียร อย่าปล่อยเวลาทิ้งเวลาภายนอกอะไรพอที่จะเป็นประโยชน์ได้เราก็ช่วยกัน ทำขึ้นมา เราก็พอได้รับอานิสงส์เราก็พอได้รับประโยชน์คนอื่นมาก็พอได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำการทำความสะอาดการดูแลที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ที่อยู่ที่กินทุกเรื่องจนกระทั่งดูที่ใจของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเอาใหม่ จนไม่มีอะไรที่จะไปค้นคว้า จนอยู่ดูแลสมมุติได้อย่างมีความสุขจนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละก็ต้องพยายามกันอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขนาดนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันศึกษาทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ